สวัสดีค่ะ เซลล์น้ำหวานนะคะ วันนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Suzuki Swift คันนี้เลยค่ะ ราคาดาวน์เพียง 25,000 บาท ฟรีประกันภัยชั้น 1 ค่าจดทะเบียนพรบ และของแถมอีกมากมาย ชุดแต่งรอบคัน และสติกเกอร์ที่ลูกค้าสามารถออกแบบตามสไตล์ของลูกค้าได้ ฟรี กล้องบันทึกหน้ากล้องมองหลัง และฟรีแม็กขอบ 15 ที่ลูกค้าสามารถเลือกลายเองได้ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ที่ Suzuki พัฒนชัยยนต์ตรงข้ามบิ๊กซีเลย ติดกับโรงพยาบาลเมืองเลยรามค่ะ หรือทางด้านล่างนี้เลยค่ะ